เงินเดือนเดือนแรกเนี่ยนะครับก็จะได้ ศูนย์บาทนะครับทุกคนตอนที่ผมมาบรรจุแรกๆเนี่ยนะครับทุกคนครับ รอเงินเดือนนะครับเดือนเดือนแรกเดือนแรกไม่ได้เดือนที่สองไม่ได้ บรรจุข้าราชการครูเงินเดือนเดือนแรกเนี่ยศูนย์บาทนะครับทุกคน สวัสดีครับว่าที่ครูผู้ช่วยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการสอบครูผู้ช่วยนะครับตอนนี้ก็หลายคนเนี่ยน่าจะสอบภาคคอเสร็จแล้วนะครับรวมถึงนะครับบางกสจเนี่ยประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสำหรับว่าที่นะครับครูผู้ช่วยนะครับอ่าโอเคนะครับก็วันนี้นะครับมีประเด็นนะครับที่นอกเหนือนะครับจากการสอบนะครับสอบครูผู้ช่วยนะครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการเข้ารับการบรรจุข้าราชการนะครับก็คือในการบรรจุเข้ารับราชการเนี่ยนะครับของแต่ละที่เนี่ยก็แน่นอนนะครับอาจจะวันเวลานะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่า เวลาที่เราบรรจุเข้ารับราชการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เรารอคอยนะครับสิ่งที่เรารอคอยก็คือจะเป็นเงินเดือนเดือนแรกนะครับทุกคนเงินเดือนเดือนแรกของเราเนี่ยเราต่างรอคอยนะครับบางคนก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะนะครับเอาเงินเดือนเดือนแรกของเราเนี่ยนะครับไปให้ผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลนะครับแก่ชีวิตนะครับแก่การเริ่มต้นนะครับแต่นะครับทุกคนครับผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทุกคนครับไม่ใช่ว่าบรรจุเข้ารับราชการเสร็จแล้วปุ๊บแล้วนะครับเดือนแรกเงินเดือนจะเข้าทันทีนะครับทุกคนทุกคนคิดผิดนะครับแต่ก็อาจจะมีบางกสจนะครับก็อาจจะเข้าเลยตั้งแต่เดือนแรกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เห็นมานะครับก็คือเงินเดือนเดือนแรกเนี่ยนะครับก็จะได้ ศูนย์บาทนะครับทุกคน ศูนย์บาทในที่นี้คืออะไรไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้เงินเดือนนะครับก็คือได้เงินเดือนนะครับแต่เงินเดือนเดือนแรกของเราเนี่ยจะไม่ออกนะครับทำไมจะไม่ออกนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆนะครับในเรื่องของระบบในภายในของเขานั่นแหละนะครับก็คือเขาเรียกว่าจะเป็นการตกเบิกนะครับก็จะทบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะออกในเดือนนั้นนะครับก็คือ ตอนที่ผมมาบรรจุแรกๆเนี่ยนะครับทุกคนครับ รอเงินเดือนนะครับเดือนเดือนแรกเดือนแรกไม่ได้เดือนที่สองไม่ได้ เดือนที่สาม ไม่ได้ครับทุกคนโอ้โหสามเดือนทุกคนทำยังไงล่ะนะครับทีนี้ เงินเดือนก็ไม่มีนะครับตอนอ่านหนังสือเนี่ยแน่นอนก็ ขอตังค์พ่อแม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาทำงานแล้วสามเดือนยังไม่ได้เงินเดือนอีกนะครับ ทุกคนแต่ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงทุกคนก็จะได้เงินเดือนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้ก็คือ อยากจะให้ทุกคนวางแผนนะครับวางแผนนะครับการใช้เงินของตัวเองนะครับบางทีบรรจุเข้ารับราชการแล้วนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เงินเดือนเลยทันทีนะครับอาจจะรอระบบนะครับรอทางหน่วยงานนะครับดำเนินเรื่องให้เรานะครับเราถึงจะได้เงินเดือนนะครับแต่แน่นอนว่าเงินเดือนเราไม่หายไปไหนนะครับก็จะตกเบิกนะครับนานสุดเลยนะครับเท่าที่เห็นมานะครับก็คือหกเดือนครับทุกคนหกเดือนนะครับเงินเดือนถึงจะออกนะครับดังนั้นแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับให้ว่าที่ครูผู้ช่วยทุกท่านนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทำยังไงบ้างวิธีการที่จะอยู่ให้รอดจนกว่าเงินเดือนนะครับเดือนแรกนะครับหรือว่าเงินเดือนครั้งแรกเนี่ยจะออกนะครับทุกคนครับทำยังไงล่ะนะครับก็คงต้องแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นการ ขอ <laughs> ลำบากพ่อแม่อีกแล้วลำบากผู้ใหญ่อีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็บริหารกันไปนะครับวันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกนะครับเป็นข่าวข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าก็มีหลายท่านนะครับถามเข้ามาว่าเงินเดือนเดือนแรกเนี่ยจะออกไหมออกวันที่เท่าไหร่ออกกี่บาทออกยังไงนะครับบอกไว้เลยนะครับน้อยมากกสจไหนที่บรรจุเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเงินเดือนเดือนแรกจะออกเลยนะครับดังนั้นแล้วทุกคนก็ต้องอ่าเป็นครูนะครับต้องสตรองนะครับทุกคนครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้แค่แวะมาถามข่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับของครูนี่แหละนะครับรวมถึงการประเมินครูผู้ช่วยนะครับการประเมินครูผู้ช่วยนะครับใครอยากได้เอกสารนะครับใครอยากรู้แนวทางนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างต้องไปส่งอะไรยังไงนะครับรอติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับแน่นอนนะครับ ช่องวิถีครูบ้านๆนี้นะครับจะมา พาทุกคนนะครับเข้าสู่วงการครูนะครับแล้วก็พาทำเอกสารโน่นนี่นั่นนะครับรับรองว่าติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับทุกคนครับในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ